มีลูกศิษย์ของครูคนหนึ่งเขามีปัญหาเรื่องไทม์ไลน์มากเลย แล้วเขาก็มาถามครู ความลับเกี่ยวกับไทม์ไลน์ที่คุณไม่รู้คืออะไรวะ คือเรื่องบางเรื่องอะแค่เปลี่ยนไทม์ไลน์อะ เรื่องเปลี่ยน เรื่องเปลี่ยนหมายความว่า เรื่องบางเรื่องนะ คุณเขียนไทม์ไลน์อย่างนึงอะโคตรจืดแล้วโคตรไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แต่แค่คุณเปลี่ยนไทม์ไลน์เปลี่ยนไทม์ไลน์ในการเล่าเรื่องอะ เรื่องนั้นกลายเป็นสนุกขึ้นมาในทันทีค่ะ สิ่งเนี้ยครูได้มากับตัวครูเองเลย จากการที่ครูทำงานในนิตยสารอะแล้วครูได้เขียนเรื่องเขาอ่านพล็อตหนึ่งหน้าก่อน ทีนี้พอเขาดูเสร็จ เขาก็บอกบกบอกครูว่าเออลองลองเปลี่ยนวิธีเล่าบอกเปลี่ยนไทม์ไลน์ ให้เอาตรงนั้นมาขึ้นก่อนอ่ะอย่างอย่างถ้าเราเล่าทำทางตรงอะทางตรงก็คือเหตุการณ์ปกติ inciting incident อุปสรรค แล้วก็ climax แล้วก็จบใช่ปะ เฮ้ย ลองเอา inciting incident มาขึ้นก่อนไหม เขาให้ครูไปนั่งร่างมา ครูร่างไทม์ไลน์ออกมาได้สามแบบ แล้วครูก็เอาให้บกดู แล้วบกก็กรุณาแนะนำว่าแบบไหนดีที่สุด แล้วพอครูเปลี่ยนไทม์ไลน์คุณรู้เปล่าว่าเรื่องโคตรปังอ่ะ คนพูดถึงเยอะมาก คือยุคนั้นเป็นยุคที่มี Facebook แล้ว คนอ่านอ่ะ คือในในเอ่อ Facebook ของนิตยสารอ่ะ คนอ่านเข้ามาแบบคอมเมนต์เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของครูอะหลายคนบอกเฮ้ยเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อมันอย่างนั้นได้เลยก็ช่วยกันเดา เดานั่นเดานี่เดานู่นคือมันเกิดความสนุกหมู่ขึ้นมาที่คนอ่ะเขาได้คุยกันแล้วเขาได้เดาเรื่องเขาได้แบบช่วยกันคิดอ่ะ เพราะว่าเขาเดามันไม่ออก เพราะเนื่องจากไทม์ไลน์มันไม่ใช่ไทม์ไลน์ปกติแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องจืดๆแค่เปลี่ยนไทม์ไลน์ก็สนุกได้ค่ะ สิ่งนี้ส่งผลกับครูในเวลานั้นสิ่งนี้ให้ผลกับครูในเวลานั้น เพราะฉะนั้นมันต้อง work กับคุณด้วย เอาถ้ามัน work กับฉันมันต้อง work กับเธอด้วยอ่ะ แล้วอีเรื่องประเภทวน loop อะย้อนอดีตระลึกชาติวน loop หลายชาติซ้อนกันชาติแล้วชาติเล่ามิติอีก ต่างมิติต่างความเป็นไปได้ นั่นนี่นู่น เออมันเขียนยังไงวะ คุณรู้ป่าวว่าทำไทม์ไลน์ไม่เป็นชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะ ถ้าคุณทำไทม์ไลน์ไม่เป็นเรื่องดีๆของคุณพล็อตดีอยู่แล้วก็จะกลายเป็นละพล็อตพังเรื่องเละ ครูถึงได้บอกว่าไทม์ไลน์โคตรสำคัญเลยอะเหมือนตอนที่ครูเขียนเรื่อง The Last Nightmare วันที่ฉันเขียน The Last Nightmare วันนั้นฉันเซียนเรื่องไทม์ไลน์แล้ว พอครูส่งเรื่องเนี้ยไปในนิตยสารค่ะ บกชมเลยว่าสนุก ซึ่งเรื่องเนี้ยถ้าเขียนตามไทม์ไลน์ไม่มีอะไรเลย เออ เรื่องนี้ถ้าเขียนตามไทม์ไลน์ไม่มีอะไรเลย อยู่ดีๆโผล่มาว่าอะไรล่ะ ปวินโดนรถชนแล้วนอนอยู่ในเครื่องช่วยชีวิต แล้วก็ฝัน ฝันว่าเจอผี แล้วก็มีเด็กผู้หญิงมาช่วย ความจริงแล้วอีเด็กผู้หญิงนั้นคือเครื่องช่วยชีวิต คนอ่านก็จะอะไรของเองน่ะ เขียนทางตรงมันจืด เขียนทางตรงมันไม่ได้ไม่โอเค เปลี่ยนไทม์ไลน์ เปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องค่ะ ครูได้รับคำชมเลย จากบกและคนที่อ่านเขาก็ไปคอมเมนต์ในนิตยสารว่าเรื่องเนี้ย สุดยอดเรื่องนี้สนุก คุณอยากเป็นแบบนั้นไหมคะ คุณอยากได้รับคำชื่นชมจากคนอ่าน คุณอยากได้รับ คุณอยากครองใจคนอ่านไหมคะ ถ้าคุณจะทำเรื่องของคุณให้ครองใจคนอ่าน หนึ่งในวิธีนั้นค่ะ ก็คือการสร้างไทม์ไลน์ค่ะ คุณสามารถพบเทคนิคการจัดลำดับฉากนะคะ แล้วก็การจัดการเรื่องหลักการไหลของเวลาในนิยายของคุณค่ะ ได้ในหนังสือคัมภีร์เขียนนิยายไทม์ไลน์ขั้นเทพค่ะ วันนี้มี flash sale นะคะ ราคาเต็ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะ flash sale ลดเหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งโปรนี้อยู่แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นค่ะ มาให้ทันกันนะคะทุกคน